ผมกำลังเดิน เดินเข้าไปตามหาความฝันของผมเอง จริงๆแล้วตอนนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่า ข้างในนั้นจะมีพื้นที่เล็กๆสำหรับความฝันของผมหรือเปล่า ก่อนที่ผมจะตัดสินใจมาที่นี่ คำถามถูกตั้งขึ้นมากมายไปหมด มันก็ ค่อนข้างสับสนนะ ในเวลาที่ต้องเลือกแล้ว ว่าอนาคตของเราต่อจากนี้มันจะเป็นยังไง นิเทศศาสตร์สาขาวิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คือที่แรกที่ผมเลือกจะออกมาลองเสี่ยง แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ มันก็คงต้องผ่านอะไรมามากมาย ความรู้สึกของผมในตอนนี้ ผมรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่แค่ความหวังของผมเพียงแค่คนเดียว แต่ในตอนนี้ ผมกำลังแบกความหวังของทุกๆคนที่อยู่ในบ้านเอาไว้ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไง ก็คงต้องลองดู แต่ในเมื่อแรงบันดาลใจพาผมมาถึงที่นี่แล้ว ผมก็ต้องทำให้ได้
ลมแม่งแรงไปว่ะ
อืมกูว่าเย็นดีนะ
เออ มึงว่ากูโตไปอ่ะ กูจะไปเป็นอะไรดีวะ
มึงเหรอ
เออ
อืม ไม่รู้อ่ะ ไปเป็นเกย์มั้ง
เอ้ามึงบ้าปะเนี่ยกูเป็นผู้ชายนะเว้ยกูหมายถึงว่ากูเรียนจบไปอ่ะกูจะไปทำอาชีพอะไรดี
แต่กูว่า กูอยากทำแบบพวกนักข่าวอะไรพวกเนี้ย ทำงานในสตูดิโอ เจอดาราเยอะๆเผื่อสักวันกูจะได้เป็นดาราเขามั้ง ว่ามันน่าหนุกดีนะ ถ้าแบบนี้มันต้องเรียนนิเทศใช่ปะวะ
อย่างมึงเนี่ยนะจะเป็นนักข่าวมึงพูดจะไม่รู้เรื่องเลยเว้ย ผมว่าแม่งไม่ว้าวว่ะ
กูก็มีความฝันของกูปะวะ ไม่แน่นะเว้ย มึงอาจจะมีเพื่อนเป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ได้ไอ้ดีม
อย่างมึงเนี่ยนะไอ้โต้ มึงไปเลยเว้ย ไปตามสิ่งที่มึงรักเว้ยทำตามความฝันของมึง กูเชื่อ ยังไงมึงก็ทำได้เว้ย
ใจเว้ย
เออ
ผมมีความฝัน และผมก็เชื่อเสมอว่า ถ้าในวันนี้เรายังเชื่อมั่นว่าต้องทำได้ คงไม่มีอะไรยากเกินสำหรับเราทั้งนั้น เราเกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าเราทำได้ ไม่ได้เกิดมาเพื่ออ่อนแอให้ใครเหยียบย่ำซ้ำเติมเราง่ายๆ และวันนี้ผมภูมิใจ ที่ผมสามารถจับปากกาเขียนบทชีวิตในหน้าแรกของผมได้ มันวิเศษจริงๆนะ ที่เราจะได้สัมผัสกับก้าวแรกสู่ความสำเร็จ ขอบคุณสาขาวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ที่ให้โอกาสผมได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี้ ที่นี่เป็นเสมือนบ้านที่อบอุ่น ให้ทั้งความรู้ ประสบการณ์ และอนาคต จากเด็กมัธยมบื้อๆในวันนั้น จนถึงตอนนี้ ผมโตขึ้นในเส้นทางของนิเทศศาสตร์ที่แสนยาวไกล แต่ความสำเร็จคงอีกไม่ไกล ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ผมจะสร้างความฝันนี้ให้เป็นจริง รอก่อนนะ ความสำเร็จ ผมกำลังเดินไปหาคุณ